If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ปืนใหญ่หนีบเจซุสอยู่ในข้อเสนอขอซื้อโอซิมเฮน ปืนใหญ่กำลังพิจารณาส่งตัวกาเบรียลเจซุสอยู่ในข้อเสนอขอซื้อตัวโอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีในเดือนมกราคมนี้ เดลี่เอ็กเพรสสื่อของอังกฤษ รายงานข่าวว่าปืนใหญ่เป็นหนึ่งในสโมสรที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตขอซื้อตัวโอซิมเฮนในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากรับทราบสถานการณ์ของดาวยิงทีมชาติไนจีเรียที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุขกับต้นสังกัดอย่างนาโปลี ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าทีมนาโปลีได้จับตามองกาเบรียลเจซุสเป็นหนึ่งในตัวเลือกเป้าหมายแทนที่โอซิมเฮนหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในปี 2024 อันเนื่องมาจากสัญญาปัจจุบันมีอายุถึงปี 2025 เท่านั้น และมีแนวโน้มที่การต่อสัญญาฉบับใหม่จะไม่เกิดขึ้น จากปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามปืนใหญ่จึงเตรียมแผนการที่จะเสนอกาเบรียลเจซุสอยู่ในข้อเสนอขอซื้อตัวโอซิมเฮนหวังให้เป็นข้อได้เปรียบเหนือคู่แข่งสโมสรอื่น ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการลดหย่อนค่าตัวของกองหน้าไนจีเรียให้ต่ำลงมาด้วย ทั้งนี้ทีมนาโปลีใส่ชื่อของกาเบรียลเจซุสอยู่ในลิสต์ตัวแทนของโอซิมเฮน เช่นเดียวกับอีก2เป้าหมายอย่างโมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนของทีมตราหมี และโจนาธานเดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาของสโมสรลิว กองหลังของปืนใหญ่ถอนตัวทีมชาติ รายการคัดยูโรอีกหนึ่งราย วิลเลียมซาลิบากองหลังชาวฝรั่งเศส เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ปืนใหญ่ เปิดบ้านเอาชนะทีมแมนซิตี้ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และล่าสุดแจ้งถอนตัวออกจากทีมชาติฝรั่งเศส ชุดลงแข่งขัน 2 นัดในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้า ทีมชาติฝรั่งเศสเอาชนะในเกมรอบคัดเลือกของยูโร 2024 มาถึง 5 เกมติดต่อกัน เหลือเพียงนับถอยหลัง เพื่อเข้ารอบสุดท้ายเป็นทางการ และพวกเขาจะพบกับของแข็งอย่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 13 ตุลาคม ส่วนถัดจากนั้นอีก 4 วัน ทีมตราไก่จะลงแข่งขันกับทีมชาติสกอตแลนด์ รายงานข่าวล่าสุดเป็นที่ยืนยันว่าวิลเลียมซาลิบากองหลังวัย 22 ปี ซึ่งลงสนามให้ทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว 10 เกม ได้ขอถอนตัวออกจากทีมชุดนี้ด้วยปัญหาบาดเจ็บนิ้วเท้า แม้จะอยู่ในเกมเอาชนะแมนซิตี้จนจบได้ก็ตาม อย่างไรก็ตามจากรายงานข่าวนี้ก็อาจไม่ใช่ข่าวร้ายของปืนใหญ่โดยตรง เมื่อพวกเขามีเวลานับ 10 วันให้นักเตะได้พักและฟื้นฟูร่างกาย เพื่อให้พร้อมสำหรับเกมในลีกนัดถัดไปที่จะพบกับทีมเชลซีในวันที่ 21 ตุลาคม ซาก้าไม่ไหวแจ้งถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติอังกฤษออกแถลงการยืนยันบุคโยซาก้าได้ถอนตัวในรอบนี้ หลังจากให้แพทย์ประเมินอาการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แนวรุกของสโมสรปืนใหญ่มีปัญหาบาดเจ็บตั้งแต่เกมเจอกับลองในรายการแชมเปี้ยนลีก และพลาดการลงสนามช่วยปืนใหญ่ในเกมลีกนัดล่าสุดที่ปืนใหญ่เอาชนะทีมแมนซิตี้ 1-0 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบุคโยซาก้าเดินทางไปรายงานตัวที่ศูนย์ฝึกเซนต์จอร์จเพื่อให้ทีมแพทย์ของทีมชาติอังกฤษประเมินอาการอย่างละเอียด ทั้งนี้ทีมแพทย์ของทีมชาติอังกฤษได้ทำการตรวจสอบก่อนตัดสินใจให้ซาก้าเดินทางกลับปืนใหญ่เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนฟื้นฟูร่างกายตามที่สโมสรวางเอาไว้ อย่างไรก็ตามแถลงการระบุว่าแกเรต เซาเกตจะไม่เรียกกำลังเสริมเพื่อเข้ามาแทนที่เขา ในตอนนี้ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษมีนักเตะให้ใช้งาน 25 ราย สำหรับทีมชาติอังกฤษมีคิวดวลกับทีมชาติออสเตรเลียในเกมอุ่นเครื่องวันศุกร์นี้ ต่อด้วยการเจอกับทีมชาติอิตาลีในรายการยูโร 2024 ของรอบคัดเลือกในวันอังคารหน้า เลอันโดทอสซารายล่าสุดเจ็บแฮมสตริงสอถอนทัพเบลเยียม เลอันโดทอสซาจะพลาดการลงสนามให้กับทีมชาติเบลเยียมในรายการยูโร 2024 ของรอบคัดเลือกหลังได้รับอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง เลอันโดทอสซาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งในเกมที่ปืนใหญ่เอาชนะทีมแมนซิตี้ 1-0 โดยพวกเขาส่งกาเบรียลมาติเนลลี่ลงสนามมาแทน มิเกลอาเตต้าได้ออกมายืนยันหลังจบเกมว่าเลอันโดทอสซามีอาการบาดเจ็บแต่ยังคงต้องรอรายละเอียดหลังเข้ารับการตรวจอีกครั้ง ปืนใหญ่ต้องพบกับปัญหานักเตะในตำแหน่งสำคัญบาดเจ็บอีกครั้งหลังจากบุคโยซาก้ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อไม่สามารถลงสนามได้ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในขณะที่ยูเรียนทิมเบอร์ยังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขาอยู่ในขณะนี้ อาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงของเลอันโดทอสซาในครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วในฤดูกาลนี้แต่พวกเขายังพอจะมีข่าวดีอยู่บ้าง หลังจากได้ตัวมาติเนลลี่ฟิตกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดก่อนจะลงสนามมาเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับทีมได้ในเกมล่าสุด เอียนไรท์มีความเชื่อว่าวิลเลียมซาลิบาเจ๋งพอลงสนามให้กับทุกทีมในโลกนี้ เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของปืนใหญ่ออกมากล่าวว่าวิลเลียมซาลิบาสามารถลงสนามให้กับทีมไหนก็ได้บนโลกนี้ คุณมองไปที่เขาและคิดกับตัวเองว่าวิลเลียมซาลิบาอาจลงสนามให้กับราชันชุดขาวได้แล้วในตอนนี้ไม่ได้จะอะไรเขาสามารถลงสนามให้กับทีมไหนก็ได้อาจเล่นให้กับใครก็ได้ที่เขาต้องการ อย่างไรก็ตามสำหรับเราที่เซ็นสัญญากับเขาเพราะเขาอยู่ในวัยอย่างที่คุณคิดว่าแล้วในตอนนี้คุณจะไปอยู่ที่ไหนผมไม่สนว่าใครจะพูดอะไร ในลีกฟุตบอลของอังกฤษมันเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกและเขาก็อยู่ที่นี่แล้วเขาอยู่ที่นี่ต่อไปอีก4 ปีเขาจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ปืนใหญ่วางแผนซ้อมช่วยบุคโยซาก้าเรียกฟิตให้ทันเจอทีมเชลซี ปืนใหญ่วางแผนการซ้อมให้กับบุคโยซาก้าเพื่อช่วยให้เขากลับมาฟิตทันเวลาสำหรับการเจอกับทีมเชลซีหลังเสร็จสิ้นเกมทีมชาติ บูคโยซาก้าถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงหลังได้รับการประเมินจากแพทย์ของทีมชาติ ทำให้เขาเดินทางกลับมาสโมสรปืนใหญ่เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายในสัปดาห์นี้ ก่อนที่ตัวเขารวมถึงนักเตะคนอื่นที่ไม่ได้เล่นกับทีมชาติจะได้เวลาพักในช่วงสุดสัปดาห์ จากนั้นบูคโยซาก้าจะกลับมาลงซ้อมกับปืนใหญ่ภายในวันจันทร์หน้าเพื่อที่จะเรียกความฟิตให้ทันเวลาสำหรับการเจอกับทีมเชลซีในวันเสาร์ถัดไป ปืนใหญ่และบูคโยซาก้าก็ต่างมองบวกว่าเขาจะฟิตพร้อมสำหรับเกมสำคัญในลอนดอนดาร์บี้กับทีมเชลซี แข้งวัย 22 ปีมีความหวังว่าจะหายทันพบกับแมนซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ปืนใหญ่ไม่อยากเสี่ยงกับความฟิตของเขา หลังต้องเปลี่ยนเขาออกจากเกมเจอกับลองในรายการแชมเปี้ยนลีก บูคโยซาก้าใช้เวลาหลังเกมดังกล่าวฟื้นฟูร่างกายอยู่ 3 วันและมีความหวังว่าจะได้ลงซ้อมในวันเสาร์ก่อนเจอกับแมนซิตี้แต่สุดท้ายสโมสรตัดสินใจในช่วงเช้าของการซ้อมหนสุดท้ายก่อนเกมว่าบูคโยซาก้าจะไม่มีส่วนร่วมกับทีม อย่างไรก็ตามการฟื้นฟูร่างกายของซาก้าในสัปดาห์นี้ ก็จะได้เพื่อนร่วมทีมอย่างเลอันโดทอสซาและวิลเลียมซาลิบากลับมาสมทบทีมหลังถอนตัวจากทีมชาติเช่นกัน เลอันโดทอสซาพบกับอาการเจ็บแฮมสตริงจากเกมที่เอาชนะแมนซิตี้ ในขณะที่วิลเลียมซาลิบามีอาการเจ็บนิ้วเท้ามาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วเฟอร์ดินานด์ชื่นชมดีแคมไรท์มาเพื่อยกระดับปืนใหญ่ ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของแมนยูไนเต็ดและนักวิเคราะห์ฟุตบอลออกมากล่าวชื่นชมดีแคมไรท์มาเพื่อยกระดับปืนใหญ่ คุณรู้ไหมผมส่งข้อความหาดีแคมไรท์เมื่อช่วงเช้านี้และแค่บอกว่าข้อพิสูจน์ของคุณคือไม่มีใครพูดถึงเรื่องค่าตัวของคุณแล้วในตอนนี้ และเขาก็ตอบกลับมาว่าเอานาผมก็กำลังทำสิ่งเดียวกันที่ขุนคอนและไม่มีใครอยากพูดถึงเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับเบลลิงแฮมในก่อนหน้านี้การถ่ายทอดผลงานและผลกระทบต่อสโมสรของคุณเขาถ่ายทอดสิ่งนั้นไปยังทีมปืนใหญ่